ก้อนแข่งกันก้อนกันเร็ว
ดูท่าเต้นครับ ท่าเต้นครับ เอาเอาเมาเซตกเตียง วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานะครับ สองขวบกับอีกสิบวัน อ่ะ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  อีกสิบห้าวันสองขวบอีกสิบห้าวัน สองขวบครึ่งชะอ่ะเต้นแล้ว ดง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 แล้วเต้นเต้นแล้ว อ่ะดงดงโดดงดงอ่ะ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  ดูหมูตอนตอนเต้นแล้วหมูตอน อ่าเหนื่อยเหนื่อยเดือดเดือดเดือด เหนื่อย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  อ่ะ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  จบค่ะตบมือค่ะ